สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเหรียญนะครับสยบไพรีนะครับทวีทรัพย์นะครับผมเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับเหรียญนะครับปีพ.ศ. 2563นะครับผม นี่นะครับเหรียญสยบนะครับไพรีทวีทรัพย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญด้านในกันนะครับผม เหรียญทุกเหรียญผมก็จะเก็บไว้ในซีลนะครับแบบนี้นะครับผม นี่นะครับแต่ละเหรียญผมก็มีบางเหรียญมีน้อยนะครับมีแค่เหรียญ2เหรียญนะครับ นี่เป็นรูปเหรียญนะครับผม ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ อันนี้ก็ลงยา ได้ลงยาส้มหรือเปล่าลงยาส้มเนาะเพื่อนๆนี่นะครับจมูกหลวงพ่อนะครับจมูกร้อยนะครับผมจมูกร้อยตานะครับหูนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างจะเป็นพญานาคนะครับ ห่วงจะเป็นห่วงไม่เจาะรูนะครับผมเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปยักษ์นะเนี่ยฮะยักษ์นะครับแล้วก็ลงมาก็จะเป็นพญานาคนะครับนี่ครับม้วนนะครับ ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ หน้าคมชัดนะครับผมแล้วด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นหนุมานนะครับ เป็นหนุมานนะครับถืออาวุธนะครับผมนี่นะครับสยบไพรีทวีทรัพย์นะครับผมเลข code number ที่สำคัญนะครับดูนะครับเลข code number นะครับ23นะครับเนี่ย23นะครับเลข code number 2หลักนะครับผม นี่นะครับ ด้านบนก็จะเป็นยันของหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกจากซีลให้ดูนะครับ เหรียญทุกเหรียญแบ่งเช่านะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะมีพระนะครับพระแท้นะครับไว้บูชานะครับผมรับประกันให้นะครับว่าพระแท้ 100% นะครับ ดูนะครับหลังจากที่เราแกะออกจากซีลแล้วนะครับ นะฮะ สวยมากนะครับผมสวยมากนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรูปพญานาคนะครับผม นี่ครับ องค์จริงนะครับ นะครับเหรียญสวยนะครับสวยมากพอจากซีลแล้วสวยมากนะครับด้านหลังก็จะเป็นหนุมานนะครับ หนุมานน่าจะเป็นหนุมานนะครับรูปหนุมานนะครับ เลขโค้ด23นะครับเลขโค้ด2หลักด้วยนะครับผม เหรียญนี้สวยนะครับเหรียญปี 2563นะครับผม นี่ครับจังหวัดนครสวรรค์หลวงพ่อพัฒน์เรานะครับผม สำหรับใครที่อยากได้พระแท้นะครับไว้บูชานะครับไว้ห้อยติดตัวนะครับก็เนี่ยครับสามารถทักสอบถามเข้ามาได้นะครับผมพระราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะต้องบอกว่าพิธีใหญ่มากนะครับในการจัดสร้างนะครับผมนี่ครับ